มีปัญหาเรื่องการงานการเงิน
เอาไม้ให้เขาถือ
ติดขัด มีแท้งเด็กสองคนใช่ไหมคะค่ะ ปัญหาการงานการเงินค่ะที่ติดขัดแล้วก็มีทำแท้งเด็กสองคนค่ะหลวงพ่อ
เด็กอยู่ครบไหมท่านเทวดาสองคน
เด็กสองคนใช่ไหมท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ยังอยู่เลยนั่นแหละหนอ
อ้าวต้องการให้ไปเกิดหรือเปล่า
พร้อมพร้อม
ต้องการให้เด็กไปเกิดเลย
สองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแน่
สามสิบวันโอเค
สามสิบวัน
อ่า
ชายหรือหญิงกันเล่าหนอ
พร้อมค่ะ ทราบไหมคะชายหรือหญิงไม่ทราบค่ะ
ห้า
ชายหรือหญิง
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งครับ
ชายหนึ่งหญิง
หนึ่งชายหนึ่งหญิง
ครับ
ชื่อ
ชื่อธนากรกับยุพาพรครับ
ธนากรยุพาพรค่ะ
ยุพาพร
ธนากรกับยุพาพรค่ะ
ครับ
อ้าวสองคนกินอะไรบ้าง
กินครับหลวงตากินสลัดผักก็ได้ครับกินยำวุ้นเส้นที่ไม่ค่อยเผ็ดก็ได้ครับกินแกงเขียวหวานไก่ก็ได้ครับ
จะเป็นเส้นไม่ แกง
อ่า
สปาเกตตี้ครับ
สปาเกตตี้
โอเคน้ำหนมเซเว่นตามนี้
ขนมเซเว่นได้ครับ
อ้าวเสื้อผ้า
เอาเสื้อผ้าครับหลวงตา
ว่าไป
เอาไม่ยากไม่มาเลยอยากไปโรงเรียนใส่ชุดนักเรียนก็ได้ครับ
ชุดนักเรียน
ชุดนักเรียนชายหญิง
พร้อมชุดเลยนะมีเป้เลยนะหลวงตา
ชายหญิง
พร้อมทุกอย่างเลยนะครับ
ชายหญิง
ค่ะ
อ้าว ปล่อยสัตว์
แต่นักเรียนต้องมีรองเท้าเลยนะหลวงตา
พร้อมชุดรองเท้า
ชุดนักเรียนครบชุดอ่ะ
ครบชุด
ครับ
ปล่อยสัตว์
ไปครับหลวงตา
ว่าไป
ไปเต่าสามตัวก็ได้หอยขมสามโลปลาหมอสิบตัวครับ
ขอสามขอของสาม
ขอเครื่องบินคนละลำครับ
ขอของเล่นเครื่องบินคนละลำค่ะ
อ่าเครื่องบิน
ไม่ใช่ลำแค่นี้นะหลวงตามันต้องลำเท่านี้ครับ
แค่นี้กล่องแล้วกัน
สามโล
มาไม่ใช่หลวงตาไม่ต้องเรื่องใหญ่หน่อยครับ
อ่าอ่าพอพอประมาณนั่นแหละ
แต่มันก็มีบังคับบินได้ด้วยนะหลวงตา
เป็นรถบังคับเครื่องบินบังคับ
ไม่ต้องไปบังคับเรามันเอาไป ตั้งเขาเรียกอะไรว่ากลางแจ้งเดี๋ยวมันก็มีลมเอง
มันไม่ใช่ว่าว มันเป็นเครื่องบินหลวงตา
อ่า ไปซื้อแบบที่ที่เด็กเล่นน่ะ เครื่องบิน ขนาดเนี้ย
ไม่ใช่หลวงตามันเป็นเครื่องบินบังคับ
เป็นเครื่องบินบังคับค่ะก็อยากได้เครื่องบินบังคับ ใส่แบตเตอรี่มันจะเล่นจะเล่นใส่แบตเตอรี่บังคับได้
หลวงตาไม่รู้จักแม่เลยเนี่ย
อ่าอ่าเดี๋ยวจะกี่ตังค์วะ
แม่ไหวไหมคะได้ค่ะแม่ก็จะ
อ่าอ่าซื้อสองอันให้มันไปตามนี้ อ่าปล่อยสัตว์แล้วใช่เปล่า
ค่ะ
ไปแล้วครับ
สังฆทานหนึ่งชุด
สังฆทานหนึ่งชุดค่ะ
ครับ
ไปได้
ครับแต่ในกระเป๋าต้องมีหนังสือนะหลวงตา
เออนี่ไปทำให้เขาติดขัดเรื่องเงินเรื่องทองหรือเปล่า พูดความจริงเออ
หนูเหรอ หนูเป็นเด็กดีจะตาย
แล้วเขาติดขัดเรื่องเงินเรื่องทองเพราะอะไร
หนูเหรอหลวงตา
เออ
ไม่รู้เรื่องเลย
เขาอ่ะเธอไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้ทำ
ไม่ครับ
แล้วใครทำ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> แล้วเธอไปทำอะไรเขา
หนูอยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆเขาไปเป็นเขาเอง
ครับ
อ่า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  อ่าอ่าอย่าไปขัดขวางเขาตามนี้แล้วกัน
ได้ครับ
เออบายบายไปได้
ไปได้เครื่องบินนะ
แม่จะถามอะไรไหม แม่
ได้แค่นี้ใช่ไหมลูก
ใช่เขาอยากได้แค่นี้ค่ะแม่
ได้แค่นี้นะ
ค่ะ
แต่จะเอาบุญเยอะๆจะได้ไปเกิดนะหลวงตานะ
เออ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 อ่าบายบายไปได้
ค่ะ เริ่มได้เมื่อไหร่คะแม่
ครับหลวงตา
เดือนเดือนเดือนพฤษภา
เริ่มได้เดือนพฤษภาค่ะเราจะมาบวชให้
อ่าพฤษภาก็พฤษภาตามนี้
พฤษภานะ
ครับหลวงตา
บายบาย
ค่ะค่ะ
ไปแล้วครับ
ดีค่ะ
แต่ที่จริงมันน่าจะเมษาเนาะ
อ่าไม่เป็นไรหรอกให้เขาไปเตรียมงานเขาแล้วกัน
ถ้าจะ ถ้าจัดสรรได้เร็วก่อนก็มานะคะแม่ถ้าจัดสรรให้
เออ
ครับ
พฤษภา
ไปได้
ค่ะ
ครับหลวงตาตาหลวงตานะ
จ้าบาย
คุณเบญจรัตน์เหรอคะ
หลวงตานอนหลับฝันดีนะ
โอเค
แม่เบญจรัตน์นะ
ตาครับหลวง
ไป
ค่ะ แม่มาเลยค่ะ